ปิดตาเอาไม่ปิดตลอดอ่ะ <laughs> ขี้โกงเนี่ยเหรอ ขี้โกงใช่ไหมเนี่ย เบาๆครับเบาๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่าค้านนะเดี๋ยวเข่าจะบาด สูงตรงนี้สูงปีนไม่ได้ลูก ว้าว มาตรงใกล้ๆ กินน้ำก่อนไหม มันนะ ครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งกินน้ำก่อน ว้าว ไม่วิ่ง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  เป็นไรอ่ะ แต่เอ๊ะโอ้ปิดตาเดินด้วย แม่งสุดยอด สุดยอดเลยครับโอ้ทำได้ไงอ่ะ ปิดตาเดินด้วยดูดิไม่ใช่ต่ำๆนะเนี่ย ว้าว โอ้ว้าว เอาโชว์เลยว้าว ปิดตาแล้วขี้โกงปะเนี่ย ปิดตากระโดด <laughs> มาทางนี้สุดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เก่งไป ปิดตาเอาไม่ปิดตลอดอ่ะ <laughs> ขี้โกงเนี่ยเหรอ ขี้โกงใช่ไหมเนี่ย one two three บายบาย อ่าเริ่มเหนื่อยแล้ว ครับ ตาวิ่งมาเลย ปิดตาวิ่งมาเลยว้าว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 
ปิดตาวิ่งมาเลย
เอาไปไหนนะไปไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่ทันแล้ว มานี่มานี่มานี่ ไปแล้ว แม่ไปแล้ว
เอา bye bye ก่อน bye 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 สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะครับ อ๋อโอเคไปขึ้นรถไป เฮ้ย รองเท้าก็ไม่ใส่มาเร็ว โหมีแกล้งด้วย
น้ำหนูอยู่นู่นวิ่งไปเอาน้ำไป
นี่น้ำนี่น้ำ เห็นน้ำไหม อ่าโอ้ถอดรองเท้าแล้ววิ่ง คิดได้ไงวะ